สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน นาทีนี้ถ้าถามว่าหุ้นตัวไหนร้อนแรงและทรงพลังที่สุดในโลก ผมกล้าพูดเต็มปากเลยครับว่าต้องเป็น Alphabet หรือ Google GOOGL ครับ
เห็นด้วยที่สุดค่ะ เพราะตอนนี้กราฟราคาพุ่งทะยานเข้าสู่โหมด Super Bullish หรือขาขึ้นแบบเต็มสูบ ทำเอาหน้าจอกระดานเทรดเป็นสีเขียวสดใส จนนักลงทุนหลายคนเริ่มถามกันแล้วว่า ยังทันไหม หรือจะตกรถหรือเปล่า
ใจเย็นๆครับ ก่อนจะไปดูจุดซื้อเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมมันถึงขึ้นแรงขนาดนี้คำตอบเดียวเลยครับ คือดีลประวัติศาสตร์ที่สั่นสะเทือนโลกไอที
ใช่ค่ะ ข่าวใหญ่ที่สุดคือ Apple ตัดสินใจเลือก Google Gemini มาเป็นมันสมองหลักให้กับ Siri ใน iPhone รุ่นต่อไปค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า Gemini จะไปอยู่ในมือถือกว่า 2,000 ล้านเครื่องทั่วโลกทันที นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือคู่แข่งอย่าง OpenAI เลยนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Google ยังเดินเกมรุกในโลกค้าปลีกอีกด้วย กับการจับมือกับ Walmart เอา AI ไปช่วยคนช้อปปิ้ง เรียกว่ากินรวบทั้งฝั่ง tech และฝั่ง consumer มิน่าล่ะครับ Market Cap ถึงทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว
ราคาตอนนี้วิ่งอยู่แถวแถว335 ถึง 340 ดอลลาร์ ซึ่งจ่อจะทำ all time high ใหม่อีกรอบ แล้วแบบนี้ถ้าจะเข้าลงทุนตอนนี้ กลยุทธ์ที่ปลอดภัยที่สุดคืออะไรคะ
สำหรับใครที่กลัวตกรถ ผมแนะนำกลยุทธ์ย่อแล้วรับครับ อย่าเพิ่งไล่ราคาตอนเขียวจัดๆ จุดแรกสำหรับคนใจร้อนหรือ aggressive คือโซน 330 ถึง 335 ดอลลาร์ครับ ถ้าย่อลงมาแตะรับได้เลยครับ
แล้วสำหรับสายปลอดภัยหรือสาย VI ที่เน้นถือยาวล่ะคะ
ถ้าคุณรอได้ให้รอที่แนวรับแข็งแกร่งแถวแถวๆ320 ถึง 325 ดอลลาร์ครับ โซนนี้คือ safe zone ที่น่าเก็บของมาก ๆ เพราะนักวิเคราะห์มองเป้าหมายระยะยาวปีนี้ไปไกลถึง 380 ถึง 450 ดอลลาร์นู่นเลยครับ
โอ้โห upside ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะคะ ถ้าหลุด 310 ดอลลาร์ อาจต้องถอยมาดูสถานการณ์ก่อน
ถูกต้องครับ การลงทุนจังหวะนี้คือการเดิมพันกับอนาคต AI ที่ Google กำลังเป็นผู้นำครับ สำหรับวันนี้หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับ
คลิปนี้เป็นข้อมูลวิเคราะห์เพื่อการศึกษา เป็นการคาดการณ์เพื่อจำลองสถานการณ์ในอนาคต และไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน เรามาร่วมศึกษาไปด้วยกันครับ สวัสดีค่ะ